ปฏิจจสมุปบาทนั้น ไม่มีส่วนไหนเป็นปฐมกร หรือปฐมเหตุ เพราะชีวิตเป็นวัฏฏะแห่งกิเลส กรรม วิบาก ซึ่งกลายเป็นวัฏฏะสงสาร ที่เราทุกคนล้วนถูกดึงเข้าไป อยู่ในกระแสอันเชี่ยวกรากของความทุกข์ ที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกข์ที่เกิดจากความทุกข์ของทุกคน ที่ต่างดิ้นรน ทนสู้ ด้วยไม่อาจหยั่งรู้อนาคต
นมัสการพระคุณเจ้า คนไทยในยามนี้ ตกอยู่ในกระแสแห่งทุกข์ ทำอย่างไร เราทุกคนจึงจะข้ามผ่าน
เราทุกคน เคยข้ามผ่านห้วงแห่งทุกข์นี้ มาแล้วหลายครั้ง ดังมหาชนก ว่ายฝ่ามรสุมร้าย กลางทะเลแห่งทุกข์ อันกว้างใหญ่นั้น
มหาสมุทรสุดลุ่มลึกกว้างใหญ่ คลื่นซัดโหมสาดตามกระแส พายุทานผ่านกันนานนักแก่ นาทีแลรินหลังร้ายดังแรงลม ชนละทีเป็นพิษเพียงเพศภัย ทะเลลืมหลับแล้วหรือไรจึงรุกโหมเชกเช่นไฟจากโลกบรรลัยกัน พระชนกรานรนสุดร้อนแรง เพียงแต่เพียรลองร้ายไว้ไม่หยุด แม้นสายชนจะดึงฉุดห้ามได้เพียงแต่เพียรพยายามลองร้ายไป อุตสาหะว่ายในกระแสทานเพียงแต่เพียรว่ายแม้นไม่เห็นฟัง จะเป็นดังความชอบหาเห็นได้เพียงแต่เพียรกลั้นทนอดฝืนใจ ว่ายเวียนไป ด้วยความเพียร เพียงแต่เพียรพยายามอุตสาหะ จะก้าวข้ามห่วงแห่งกรรมในบัดดล เพียงแต่เพียรพยายามอดฝืนทน ความคืนคมทุกระทมจะพ้นไป ด้วยความเพียร
ความเพียรไม่ใช่การว่ายข้ามฝั่ง แต่การทรงนั่งบัลลังก์เพื่อยังแก่การปกครองและแก้ปัญหาปากท้องของมวลประชานั้นต่างหากที่หนักหนา ในเวลาที่ผู้คนพากันขาดแคลน และบางส่วน ก็มุ่งละโมบโลภมาก ยื้อแย่งผลมะม่วง จนโค่นลง แทบไม่หลงเหลือให้เผื่อแผ่กินกัน
ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงครองราชย์ในยุคสมัยที่สถานการณ์โลกสับสน บ้านเมืองเต็มไปด้วยความขัดแย้ง และมีปัญหาในหลายด้าน ทำให้การแก้ปัญหาต่างๆนั้น ไม่สามารถเดินหน้าได้อย่างคล่องตัว และทันท่วงทีกับปัญหาที่มีอยู่มากของประเทศ พระองค์ จึงทรงเสด็จพระราชดำเนินไปทั่วประเทศ เพื่อออกรับฟัง และทรงแก้ปัญหา ด้วยพระองค์เองที่ต้นเหตุ อย่างทรงไม่ย่อท้อ
ความจริงมันน่าท้อถอยหรอก บางเรื่องมันน่าท้อถอย แต่ว่าฉันท้อไม่ได้ เพราะเดิมพันของเรานั้นสูงเหลือเกิน เดิมพันของเรานั้นคือบ้าน คือเมือง คือความสุขของคนไทยทั่วประเทศ
และในการนี้ ปวงเหล่าข้าพระพุทธเจ้า ขอระลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ แห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ได้สร้างอนุสรณ์แห่งภูมิปัญญา เป็นบทเรียนอันยิ่งใหญ่ ที่ชนรุ่นหลังจะกล่าวขาน ถึงตำนานของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นดั่งพระโพธิสัตว์ เป็นพระราชาที่ทรงปกครองแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรม พระองค์ทรงเป็น พระราชาผู้ทรงธรรม
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม คือถ้อยคำที่พระองค์ทรงให้ไว้ ฉันแสนจะโชคดีที่เกิดเป็นคนไทย ได้ภาคภูมิใจเสมอมา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้
เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เราชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
ทรงเป็นนิยามแห่งความดี เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ สุดสวยใส กระจ่างสว่างด้วยธรรม ด้วยน้ำพระทัยที่เมตตา ถ้ามีใครถามทำไมคนไทยถึงรักพระองค์อย่างนี้ แค่ได้ชมพระบารมี ก็ยิ้มทั้งน้ำตา ถ้าหากให้อธิบายเหตุผล นานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะท่านทำเพื่อคนไทยด้วยธรรมะของพระราชา หวังให้เรา ชาวประชาอยู่ดีกินดี ท่านต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ฉันโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม